ผักอะไรนะที่มันมัน
เมื่อโยมเสร็จแล้ว ก่อนที่โยมจะเดินออกไปสวมใส่รองเท้าโยมดูด้วยเพราะตอนนี้
แครอทเปล่านี่ไง นี่ไงใช่ปะ
ถั่วงู
รองเท้า
ตัวงู
ค่อนข้างจะเหมือนกันเยอะ
บวบใช่ไหม
นะ
บวบ ในห้องน้ำ
ก็
ไหนบวบ
พิจารณาสักนิด
บวบงูนี่ไง
ไหน
อ่า
อันนี้บวบอะไรอ่ะ
เอาลูกหยิบอะไร ครับ
อะไรมันคืออะไร
อืมลูกจะเอาไม่ใช่เหรอลูกก็หยิบสิครับ
เอาสองอัน
อันเดียวก็พอเม็ดมันเยอะแยะข้างในเดี๋ยวเราไม่มีที่ปลูก
แครอท
หยิบเอาสองอย่างพอ
รอบนี้ก็เป็นรอบที่สองของ ช่วงบ่าย
มองไง
ญาติโยมก็หลั่งไหลเข้าสู่
ถามดูสิครับกี่บาท
กี่บาท
สถานลานบุญ ก็เรียกว่ามาด้วยความศรัทธาต่อพิธีกรรมต่างๆซึ่งวัดตะเคียนแห่งนี้เราจะเน้นพิธีกรรมมากกว่า
ปุ๋ย นี่ไว้ลอยอะไรอ่ะ เอาหนึ่งไม่ทิ้ง